สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สาวรักกับพามาเบิ่งรถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยวของเฮากะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วรอสติกเกอร์นะคะ รอสติกเกอร์แล้วก็มื้อนี้ช่างไฟก็มาเดินไฟ เดินระบบไฟให้ค่ะ นี่ช่างไฟกำลังเดินระบบไฟอยู่ค่ะ เสียงอาจจะบ่ชัดปานใดนะ เพราะว่าเราใส่แมสค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้มาก็แบบ ต้องระมัดระวังตัวอย่างแรงค่ะ เพราะว่าโควิดรอบเนี่ยระบาดหนักแรง เรามาแล้วต้องพกเจลนะคะ แมส ปิดแมสตลอดเวลาค่ะ อยู่ที่อู่เพชรเจริญ คันนี้ไม่ใช่ของเราค่ะ ของเราอยู่เป็นคันนี้ นี่โฉมใหม่ <laughs> คันนี้แปลกกว่าเพื่อนค่ะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะคะ แปลกกว่าเขา ตัวเดิน200 มอเตอร์คายาบ้า ปั๊มอีตัน 23 เครื่อง MD 92 <laughs> แปลกไหมนะคะพี่น้อง แปลกแห้งค่ะ เอาแบบตามสั่งอะ ทางอู่ก็แบบรับทำนะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ แต่ว่าเฮามักแบบนี้เนาะพี่น้องเฮาก็สิลองเบิ่งก่อนค่ะ ทางอู่จะจัดลูกดาวเลทให้นะคะ อันเสี่ยดมเพิ่นบ่เอาค่ะ เพิ่นเอาเหล็กดีกว่า แถวบ้านเฮาตอมันหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นเลทตำตอเทื่อนี้โอ้ยบ่อยากสิเว้าค่ะ ก็เลยเอาลูกดาวเลทเอาลูกดาวเหล็กนะคะ รถใหม่ของเฮา รอสติกเกอร์ค่ะ ไฟเรียบร้อยนะคะ ระบบไฟติดตั้งเรียบร้อย สปอตไลท์เพิ่มค่ะ เวลาเกี่ยวกลางคืนก็สิได้ชัดแจ๋วเนาะพี่น้องเนาะ จักสิมีเขาเกี่ยวให้เกี่ยวยามคืนบ่ปีนี้แล้งขนาดเลย เรามาดูรายละเอียด มี FC เขามาว่าขอดูรอยเชื่อมของอู่เพชรเจริญหน่อย จัดให้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คันอื่นเขาก็เชื่อมเหมือนกันนะคะ การเชื่อมก็เชื่อมเหมือนกันกับของสาวรักเลย นี่ เลดหนาวมาก นี่ค่ะ คันนี้ก็คือติดสติกเกอร์เรียบร้อย รอแต่ใส่ใบ ใบยังไม่ใส่ รอใส่ใบ คุณธวัชชัย คุณธวัชชัยบางน้ำเปรี้ยว J4 คันนี้เครื่อง J4 คันนี้ J4 ตัวเดิน 12 HT สวยงามพระรามจ๋า นี่ตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก ตัวจิ๋วของเพชรเจริญนะ ช่างเดินระบบไฟอยู่ เราต้องรักษาระยะห่าง นี่ค่ะ โอ้ มีแต่ โอ้ คันนี้ใช้สะพานของเบนโดนะคะ เบนโด เบนโด ก็ลงคลิปให้ดูแล้วค่ะ เมื่อวานก็ดริฟให้ดูนะ ได้ฟังเสียงกันแล้ว อันนี้รอให้ช่างมาแต่งกำมะนานิดนึงนะคะ กำมะนามันไม่ถีบ ไม่สู้เท่าไหร่ ไปลองมาเปี้ยนเลยนะ <laughs> แต่ของสาวรักใช้สายพานของตาจระเข้นะคะ นี่ของตาจระเข้ทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะทนทานแค่ไหนนะคะ เพชรเจริญการช่าง นี่ค่ะ ใช้สายพานของตาจระเข้นะคะ เขาก็มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบฟันปลานะคะ แบบฟัน มา เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะ ทนทานแค่ไหน จะเหนียวหนึบสักเท่าไหร่ ต้องลองค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ลอกออกนะคะนี่ ถ้าลอกออกมันก็จะเงา สวยบ่ลอกหรอกค่ะเดี๋ยวมันสิเก่า มันสิบ่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เหลี่ยม บ่เอาดอกฝุ่นสิเกาะ <laughs> โอ้ยบอกไปเนาะ FC หัวนุ่งหัวมวนค่ะ นี่ ปากคอเลต โครงเลต ใช้แบบ ใบเต็มค่ะไม่ได้ใช้แบบใบต่อไปค่ะ เมื่อก่อนใช้แบบนู้นเดี๋ยวเราจะมาลองใช้แบบนี้ดูว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะคะ อันนี้มันแล้วแต่คนชอบนะคะ มันก็แล้วแต่พื้นที่นาด้วย ใบรถเกี่ยวเนี่ย ท่อ PVC ไม่รู้ว่าจะออกงานเกี่ยววันไหนนะ FC นะ ต้องติดตามเด้อ เพราะว่า ตอนนี้ก็รอสติกเกอร์อยู่ค่ะ รอสติกเกอร์แล้วก็ ยังไม่ได้ไปดูวันเลย มาเมื่อนี้ก็ พาพี่สาวมาเอารถค่ะ มาออกรถนั่นแหละ มาออกรถ รถเก๋งนะคะ แต่ก็เป็นซื้อเฮาแหละ แต่ว่าออกให้พี่สาวเนาะ เขาก็กลับบ้านไปก่อนแล้ว วันนี้เรามาก็ เลยจัดให้ตามคำขอ FC ขอร้องกันเข้ามาถ่ายรถเกี่ยวให้เบิ่งแหน่รถเกี่ยวเสร็จแล้วสั่น จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวรักกับเสี่ยดมในเด้อ FC เด้อ มีหยังเฮาก็มาแนะนำกันค่ะ มีแนวดีๆก็มาเว้าสู่กันฟัง แนวบ่ดีเฮาก็มาบอกมาเตือน เพื่อสิให้ทุกคนได้ระมัดระวังกันนะคะเนาะกับอาชีพการทำงานของแต่ละจังหวัดของแต่ละพื้นที่ ก็เอามาสู่กันฟังค่ะ ผู้ใดอยากได้ปีนี้บ่มีคิวแล้วเด้อ FC ผู้ใดอยากได้ก็มาจองคิวปีหน้าโลดค่ะ คิวปีหน้าก็ไปเกือบ10คิวแล้ว สำหรับเพชรเจริญนะคะ ว่าสิเอาไปเกี่ยวอยู่กำแพงเพชรค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งก่อนว่าสิได้เสร็จมื้อใดนะคะ มารอบนี้นี่ ต้องระวังตัวเป็นพิเศษเลย ขนาดฉีดวัคซีนแล้วก็ยังแบบต้องระวังตัวระมัดระวังกันนะคะ เฮ้ย <laughs> เขาก็ตายเบิดจักสิได้เกี่ยวบ่แถวบ้านก็ได้ เป็นจั่งใดค่ะ ติชมกันเข้ามาได้เนาะ สีถลอก นู่นค่ะนู้น ข้างในก็กำลังประกอบ ดูทรงเล็กๆแต่ไม่เล็กนะ ใหญ่แห้งค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว โอ้ นี่ไง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวรักในเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ